สวัสดีค่ะร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ก็พามาชมทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระแล้วก็แคระอินโดนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจปลูกทุเรียนสายพันธุ์ของประเทศอินโดนีเซียนะคะ หมอนทองแคระแล้วก็แคระอินโดนะคะ ต้นพันธุ์ชุดนี้นะคะไซส์ถุงเบอร์10นะคะไซส์ถุงเบอร์10ต้นพันธุ์ไซส์80-90 เซนนะคะ ไม้สวยมากพร้อมปลูกเลยนะคะ ต้นพันธุ์เป็นชุดที่ให้ดูอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ที่ให้ดูอยู่จะเป็นหมอนทองแคระนะคะ ต้นไม้ต้นพันธุ์นะคะไซส์ถุงเบอร์10ต้นพร้อมปลูกเลย ลูกค้าดูลักษณะทรงพุ่มนะคะ อันนี้ที่เราคัดแยกเอาไว้นะคะ ลูกค้าอันเก่ามาพร้อมกันแต่ว่าแยกแบ่งคนละครึ่งนะคะ ชุดอีกครึ่งหนึ่งหมดไปแล้ว อันนี้เป็นครึ่งใหม่ที่เอามาวางนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ไม้สวยมากชุดนี้ดูนะคะ ชุดจะเป็นกระโดงเกือบทั้งหมดทุกต้นนะคะ ไม่ใช่กระโดงแบบ กิ่งสี่ทิศนะคะ เป็นกระโดงทรงกลมแบบมีกิ่งเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าดูลำต้นนะคะ อันนี้โคนต้นลำต้นนะคะ แล้วก็กิ่งสมบูรณ์มากนะคะ กิ่งก็จะเยอะแบบนี้เลยนะคะ หมอนทองแคระหรือว่าแคระอินโดอีกอยู่ด้านหลังฝั่งนู้นนะคะ แคระอินโดด้านหน้าจะเป็นหมอนทองแคระพุ่มสวยมากลำต้นแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมปลูกเลยนะคะ ชุดนี้ถุงเบอร์10ต้นละ250 บาทนะคะ1กล่องนะคะ ชุดนี้จะใส่ได้อยู่ที่4ต้นนะคะค่าส่งกล่องละ250 บาทเท่าเดิม ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระแคระอินโดนะคะ ถุงเบอร์10ต้นละ250 บาทนะคะ ลูกค้า add ไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปสั่งซื้อจากน้องแอดมินได้เลยนะคะ ทุเรียน ของประเทศอินโดนีเซียต้นพันธุ์นะคะนำมาจากประเทศอินโดนีเซียเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ไม้ชุดนี้ ต้นละ250 บาท สวยเหมือนกันทุกต้นลูกค้าดูนะคะ ดูโคนต้นนะคะ คือพุ่มเขาจะแบบมีกิ่งดอกกิ่งเยอะแบบนี้ทุกต้นเลยนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ให้น้ำเลยนะคะ เพิ่งนำมาวางเมื่อคืนนะคะ เพิ่งคัดเอาออกมานะคะ จากพื้นที่ที่เราเอาไปเก็บไว้นะคะ เพราะว่าที่นี่มันวางไม่หมดต้องเอาไปเก็บไว้ครึ่งหนึ่งเนี่ยนะคะ พอหมดก็ทยอยเอาออกมา ลูกค้าดูนะคะ สวยมากเลยนะคะ กระโดงทั้งหมดกระโดงแบบกระโดงกิ่งแบบเยอะด้วย แตกยอดดีมากด้วยนะคะ เอามาแค่วางเฉยๆยังไม่ได้ให้ปุ๋ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เพราะว่าไม้ ชุดที่เพิ่งเอามายังไม่ได้มีการแบบขยายถุงนะคะ ชุดนี้ยังไม่ได้ขยายถุงดูนะคะนี่ยังไม่ได้เปลี่ยนไซส์ถุงเบอร์14นะคะ เบอร์14เราจะเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่จำหน่ายอยู่ตอนนี้ก็คนงานกำลังเริ่มทยอยเปลี่ยนไซส์ถุงเบอร์14อยู่นะคะ เป็นชุดนี้สวยมากนะคะ ชุดนี้ถ้าอยู่ในถุงเบอร์14แล้วสวยมาก เพราะว่ากิ่งของเขาจะเยอะนะคะ กิ่งเยอะกิ่งจะดกแบบนี้ทุกต้นนะคะ เราจะได้ถุงเบอร์14ที่สวยงามมากลูกค้าดูนะ สวยมากทุกต้นเลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านไหนที่สนใจชุดนี้นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระแล้วก็ด้านในนู้นจะเป็นแคระอินโดนะคะต้นละ250บาทนะคะ1กล่องใส่ได้4ต้นนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจถุงเบอร์10นะคะ ลูกค้า add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อทางไลน์ได้เลย มีทั้งเบอร์10เบอร์14เบอร์14 500บาทนะคะ เบอร์10 250บาท สนใจชุดไหนก็เข้ามาสั่งซื้อจากน้องแอดมินได้เลยนะคะ เดี๋ยวชุดไม้ชุดนี้หมดแล้วไม้รอบหลังได้ไม่สวยเหมือนชุดนี้นะคะ เพราะว่าชุดหลังเนี่ย มันก็มาจากชุดเดียวกันแต่เราคัดต้นหัวมาก่อนแล้วนะคะ ลูกค้าที่สนใจก็สั่งซื้อได้เลยค่ะ